สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับณัฐพงศ์เกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีนะครับซึ่งเจ้าของไร่อ้อยแห่งนี้มีมีประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ทรี และไบโอโกของเราในการฉีดพ่นอ้อยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าของไร่กันเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม นายรัตนโชติหอมรหัสนะครับอ้อยอยู่ที่บ้านซับม่วงนะครับตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ไร่อ้อยตรงนี้กี่ไร่ครับผม
ประมาณสิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่อันนี้ถือว่าเป็นตอนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับปลูกครั้งแรกครับ
เป็นตอนหนึ่งปลูกครั้งแรก
ครับ
ประสบการณ์ที่ฉีดพ่น โฟร์ ทรี และไบโอโกงไปนะครับฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ
ทั้งหมดสี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง
ครับ
สี่ครั้งนะครับท่านผู้ชมทราบข่าวมาว่าพี่โชคนะครับชื่อเล่นเลยเนาะ
ครับคือ
พี่โชคไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีครับฉีดพ่น โฟร์ทรี ครับ
นะครับฉีดพ่น โฟร์ ทรี กับไบโอโกด้วย
กับไบโอโกครับ
อ่าไบโอโกร่วมไปสองครั้ง
ครับ
อ่าโอเคเอ่อแน่นอนผลที่ได้ตอนนี้ที่เราวัดได้มีอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆเลยก็คือ ประหยัดขึ้นครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
ประหยัดลงไปเยอะเลย
ประหยัด
รวมแล้วใช้สิบห้าไร่เนี่ยใช้
ต้นทุน
โฟร์ ทรี ไปกี่ซองครับ
ใช้ โฟร์ทรี ไป สี่ซองครับแล้วก็ไบโอโกไป
สี่ซอง ไบโอโก
ขวดเดียวครับ
สิบห้าไร่ครับท่านผู้ชมนะฮะหมดเงินแค่พันกว่าบาทอ่ะโอเคแล้วเราเปรียบเทียบกับแปลงข้างๆที่ใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยทั่วไปเป็นอย่างไรบ้างครับ
ลักษณะที่ผมสังเกตเห็นก็มันก็เหมือนเหมือนกับที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีนะครับลักษณะต้นลักษณะลำลักษณะการแตกกอก็แล้วก็ความสูงอย่างเงี้ยครับก็
ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กันเลยครับ
อ่าไม่แพ้กันเลยเนาะ
ครับผม
นั่นแสดงว่าเราสามารถใช้แล้วก็ประหยัดได้จริงนะครับ
ได้จริงครับ
อ่าตอนนี้อ้อยอายุจะหนึ่งปีแล้วปีหนึ่งหรือยัง
ก็ปลูกครั้งแรกวันที่ ยี่สิบมีนาครับ
ยี่สิบมีนาก็ยังไม่เต็มปีเลยเนาะ
ยังไม่เต็มปีครับ
ยังไม่เต็มปีก็ทราบว่าใกล้จะตัดแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าผลผลิตสิบห้าไร่ได้สักเท่าไหร่เนาะ
ตอนนี้ก็รอคิว ครับผม
นะครับแล้วก็จะมาติดตามกันเดี๋ยวจะเก็บภาพไปฝากท่านผู้ชมครับว่าไร่อ้อยแห่งนี้สิบห้าไร่นะครับแล้วที่สำคัญนะครับเจอสภาพแล้งมากใช่ไหม
ก็แล้งครับพูดถึงแล้งเนี่ยอย่างเขตอื่นในตัวอำเภอวิเชียรบุรีเนี่ย ฝนตกพอออกมาดูที่ ไร่อ้อย
ไร่ ของเรา
ไร่อ้อยของเรานี่
ไม่มีผลเลย
ดินไม่มีฝนดินแตกระแหงเลยครับ
<laughs> แต่
แล้วก็เป็นบ่อยมากเลยครับที่อื่นนะฝนตกบ่อยแต่ที่เนี่ยแล้งถือว่าแล้งมากครับ
ที่อื่นยังน้ำถึงแต่ของเรานี่ไม่มีถึงเลย
ครับ ใช่ครับ
แต่น่าแปลกมากครับท่านผู้ชมนะครับแต่ลำอ้อยนะครับก็ยังยืดป้องใบก็ยังเขียวแปลกมากผมขับรถมานี่โหเห็นเหลืองหมดแล้วนะครับนะครับเจอแรงเนาะแต่ของเราฉีดพ่น
ใช่ครับ
โฟร์ ทรี และไบโอโกไปเรายังไม่น่าเชื่อว่าเรายังมีความเขียวอยู่เยอะเลยครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปติดตามแปลงนี้นะครับของพี่โชคว่าสิบห้าไร่เก็บผลผลิตเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพในตอนที่สองต่อไปครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่โชคมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ